โคลอี้เคลลี่แชทมีใครทำไหม 45 โคอี้เคลลี่โบ pace 97 ตัวตึงอยู่นะตัวนี้ใช่ว่าตัวนี้ถ้าอยู่ในตลาดตัวเท่าไหร่ <laughs> ใช่ว่าตัวนี้ถ้าอยู่ในตลาดตัวเท่าไหร่ ค่าทำก็ โหโคตรเอา91ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮีย ของดีอ่ะนี่ของดีอ่ะแต่ผมว่าคงไม่ไหวว่าโบแพงเกินไปว่ะ Let's go พาคิน Let's go โบ ซื้อได้ coin ด้วย Team of the Season โปรตุเกสแชท ฮะ เบลโดซิวาโบ650,000 coin แล้วไว้โบ <coughs> มีสิทธิ์เป็นตัวอื่นในแพ็คไหม650,000โอ้โห So painful โบ GG อาริซงเบเกอร์ for you เปิดแพ็ค750,000 coin here we go Let's see what we got จ้องแชท ไอคอนบราซิล ฮะ ฮะอาริซงและไอคอนช่องแชท base icon โบถ้าเป็น R9 คิดว่าจะขาดไหนช่องแชท ซาเนติ base what the เฮ้ยไม่แน่ไส้ในอาจจะดีก็ได้ไว้โบ ไส้ในโบโอ้โห อยู่ข้างหลังเปล่า แม็กอลิสเตอร์อาริซงโบโห holy pain for him premium gold โบจากไหนไม่รู้ด้วยซ้ำบราซิล oh my god double ปะ oh my god แชท Jeez โอเคแชท10 PP โบ10 PP Let's go my G What we got 84หลุยอาเบโตโบ not bad not bad my G Let's see 83 Limer โบ 83 Limer Another one bro <laughs> นาโชชีตทุกคน <laughs> นาโชชีต <laughs> คริสเตียนอีริกเซนครับทุกคน Let's move let's move bro 84 สมอลลินี่ แชทเราต้องการสีฟ้าว่ะโบ เตียโก้คันเทล่าเกน อยากได้โคพาเมอร์ว่ะ แชทผมอยากได้โคพาเมอร์ ได้โปรด EA please one more walk out for me please yes yes bro ช่องแชทรอให้กำลังใจนายอยู่ bro let's get it bro let's get it ขอให้ W เพื่อน ขอให้ไม่มี Winter ไม่มี Thunder ซัก เราต้องการเห็น Team of the Year bro พอมา let's go เลย my G กาลินชาในเดือนพฤษภาคม bro 1 playstyle for him 85 PP แชท85 PP Let's see what we got bro มา แชท CR7 Daily complete bro CR7 Daily complete Let's go my G CR7 Daily bro Let's see what we got Yo bro W <laughs> W for that for me bro Cole what a player pick for me Jeez Mosela chat Mosela bro Co exchange for us W rating for me bro Co 84 King Billy CR7 Daily ทำงาน right now bro CR7 Daily ทำงาน right now โจต้าเอาวะ bro let's go CR7 Daily bro Jeez เอาไปลูป let's go bro let's go let's go Coke That's okay bro ผม take that นะ ผม take that นะ แชท83คูณ7 Rare Premier League แพ็คแชทที่อาจจะเปลี่ยน ID ผมไปตลอดการ bro แสงฟ้า let's go 84คูณ7 my G อย่างน้อยก็ขอ89ก็ได้เพื่อน84คูณ7 bro แพ็คที่7 no แสงฟ้าแล้วนี่คือแพ็คที่ไม่มีแสงฟ้าอีกแล้วไอ้เหี้ยไป4 7ใบปะนี่คือ84คูณ7ที่แย่ที่สุดในเกม อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว แพ็คที่8 my G Let's see ลาป๊อก double ปะ double bro 88 เริ่มต้นแล้ว โค exchange for me bro โค exchange for me ขอ walk out สัก4ใบได้ปะ Not bad bro ดีขึ้น ผมว่าดีขึ้นนะแชท walk out 3ใบ88ดีขึ้นถือว่าถัวกับเมื่อกี้ได้อยู่ bro ถือว่าถัวกับเมื่อกี้ได้อยู่ ถือว่าไม่แย่ No แสงฟ้า for me again bro อังกฤษแชท มาคาแรดฟอร์ดเหรอ แชท CR7 ตีรี่อันที่2 bro Let's go Let's see what we got bro CR7 แพ็ค2 Yo bro CR7 มันของแท้แชท จอร์ดี้อัลบาว่ะ my G จอร์ดี้อัลบาว่ะ เชี่ย <laughs> Yes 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 bro yes CR7 ตีรี่ bro CR7 ตีรี่ is on fire right now my G 27บวก27เป็นเท่าไหร่54ใช่ป่ะ Let me cook bro Let me cook 54แล้ว bro 54ใบละ เนี่ยเอาสองตัวนี้ไปลงเลย bro เฮ้ยผิดตัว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  Let's go bro Alright chat W W bro W W chat 84คูณ7แพ็คที่9 without แสงฟ้า bro จะจบลงที่วันนี้หรือเปล่า เทรน โอเคบรอน double double chat 89 89 89ได้โปรด 89 please 89 88 not bad bro not bad not bad my G not bad not bad not bad another walk out ได้ไหมสัก3ใบ cook bro cook let's go bro CR7 เริ่มต้นที่84 my G เริ่มต้นที่84แชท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  EA calm down EA ใจเย็นนะเว้ย EA ใจเย็นนะ calm down EA Let's go bro Yes ตั้งแต่รู้จักโบไม่รู้จักหนามบอลอีกเลย ผู้นำเข้าการเล่นเมนูให้พวกโบได้สืบสอดวิชากันเหรอ วิชาเมนู grinding เหรอโบ Let's go โบ ผมจะเอามาท่ามันทำไมวะถ้างั้นอะผมไม่เอาแล้วกัน เอามาก็รู้จะเอาลงอะไรวะ แชทเหมือนเราจะ fail อ่ะรอบนี้แต่ CR7 ยังคงมอบ walkout ให้กับเราอยู่ ยังอยู่ในเส้นทาง loop เหรอ ยังอยู่ในเส้นทางเหรอ เคโบโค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 87โบถือว่าก็ไม่แย่โบ51ใบโบแสงสีฟ้าหน่อยเว้ย แชทเยอรมัน bro ใครวะโทนี่ครอส EA ได้โปรด EA ได้โปรด EA W exchange for me bro แชท CR7 แถวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้โบ Here we go Another one bro ผมเลือกเปโดแล้วกัน <laughs> อย่าลุกบ่อยใจคอไม่ดี What the heck หลุยส์อัลเบโตโบ คิงไคฮาวเวด Another one bro ดุมฟรี ลาฮีมเดอะดิมสเตอร์ลิงโบ ขอที OTS ได้ปะ เบรเม่โบ not bad